<coughs> สวัสดีครับ มันอัดยังเนี่ยอัดเรียบร้อยอะสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับในเกม Construction Simulator ภาค 2 นะครับก็ดูภาพบรรยากาศซะก่อนโอ้โห โอ้โห มึงจะสวยไปถึงไหนเนี่ยทำไมมือถือไม่เป็นแบบอย่างนี้บ้างเนี่ย โอ้ดูภาพมือถือจืดชืดซะเหลือเกินนะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้มันให้มาซื้ออะไรวะมันให้เรามาซื้ออันนี้1อันนะครับท่อใหม่นะเพื่อที่จะเอาไปเปลี่ยนนะครับ600 บาทนะครับโอเคเราก็ซื้อไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปยกขึ้นกันเลยนะครับนี่เราจอดไกลกันนะครับ เราไปยกขึ้นกันเลย เอาจะถอยทำไมลูกเพ่โอ้ตายแล้ว ถอยถอยอันนี้ถอยได้ถอยได้ โอเคเบรกอีกนะครับแล้วก็ ปั๊บ กางเครนออกนะครับผมแล้วก็ ทำการ ยกขึ้นเลยนะครับผม ปื้อ แวบกางเครนก็ขับปกติครับขับเหมือนในนี่ ขับเหมือนรถธรรมดานั่นแหละครับ ขับเหมือนในอันนี้เลยโอเค กด A นะผมกด A ปึ๊บยืดออกยืดออก ก็ขับปกติแล้วครับขับเหมือนในที่เราขับกันในมือถือแหละขับเหมือนกันเลย เป๊ะๆเลยครับแค่ตั้งค่าเหมือนกันมันก็ขับเหมือนกันแล้วนะครับ โอเคยกขึ้นแล้วผมนะ แม่เดี๋ยวเมาส์หลบก่อน แม่ โอเคยกขึ้นยกขึ้น โอเค ปั๊บกด A เรียบร้อยโอเค จากนั้นเราก็จะเก็บนะผมนะ ปึ๊บอ๋อล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนโอเค โอเค ปั๊บแล้วก็เก็บ ปั๊บโอเค จากนั้นเราก็จะไปข้างนอกกันนะผมไปที่ร้านค้านะครับ ไปเลยลูกพี่อ๋อ ไปเลย ว้าวไปเลยไปเลยเย้ยโอ้โหมัวแต่โม้ โอ้ยชนไปเลยครับผม โอเคเราจะไปซ้ายไม่ได้เดี๋ยวมันว่าเราย้อนสอนเราขับมองนี้กันดีกว่าเนาะ ไฟไหนไฟแดงไฟแดงเราก็จอดแล้วผมไฟแดงเราก็จอด เราทำตามกฎนะครับทำตามกฎระเบียบนี่ เดี๋ยวมันจะล่อตังเราหมดซะก่อนนะครับ <laughs> โอ้ใครมาเปิดเพลงตรงนี้เนี่ยโอ้ตลาดนัดหรือเปล่ามันน่าเต้นซะเหลือเกินโอเคไฟเขียวเรียบร้อยไปได้เลยอ๋อ แน่นอนโอ้โหปู อ๋อเหยียบ ขอแวะเข้าบ้านหน่อยละกัน เย้ย เบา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  ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น อย่าชนกันลูกเอ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ดูตามาตาเรือ เราจะเอา เครนมาจอดไว้ตรงนี้นะครับ อ๋อมันต้องมาจอดในกรอบนี้เท่านั้นโอ้ให้ตายเดี๋ยวเรา เอารถไอ้นี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ออกก่อนลูกพี่ออกก่อน ออกก่อนลูกพี่ โอเคขยับขยับขยับ โอเคขยับขยับขยับ แล้วไอ้ปุ่มข้างหน้านี่มันบังคับยังไงวะผมอยากรู้วะเนี่ย เดี๋ยวเรามาจอดไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน จอดไว้แถวๆนี้นะ ถอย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 จอดแถวๆนี้แหละนะครับ ทำไมภาพมันสวยอย่างงี้วะจอดแถวๆนี้แหละนะครับก็ โอเคเดี๋ยวเอาไอ้เจ้านี้ไปจอดไว้ ตรง แถวๆนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อมึงจะหมุนทำไมในกล้องกูเวียนหัวเนี่ย เอียกโอเค จอดดีๆก่อนลูกพี่ผมจอดดีๆก่อน อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> จอดดีอ๋อมันบอกว่าให้เอาไอ้นี่ลงไปนะครับโอเค อ๋อแล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับนี่มันบอกให้ยกท่อลงนะครับ ได้เพ่เดี๋ยวผมยกลงให้ลูกพี่แวบ แวบ ปึ๊บ ปึ๊บ บังคับช้าชิบหายเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไอ้นี้ก่อนดิ มันต้องปลดล็อกเชือกก่อนดิ โอเค ยกขึ้นยกขึ้นเอาวางไว้กรอบสีเหลืองนะครับวางไว้ในกรอบสีเหลือง ปึ๊บ ปั๊บโอเคเรียบร้อยจากนั้นก็เอายืดออกเอาวางเอาท่อวางลงนะครับ เอาท่อวางลง คืออะไรครับอ๋อนี่คือเปลี่ยนมองใช่ไหม โอเคผมเปลี่ยนให้ก็ได้ลูกพี่ เขาสอนเรานะเขาสอนเรา อ๋อกดตัวขึ้นเหรอมึงจะให้กดทำไมเนี่ย นะ แล้ว <laughs> ไงครับลูกพี่ฮะ แล้วไงวะลูกพี่ คือภารกิจเขาตอนนี้เขามัน ภารกิจมันก็บอกให้อันนี้นี่หว่า ให้กูดูภารกิจหน่อยดิ บอกว่า อะไรวะเนี่ย มันผมทำสำเร็จแล้วมันบอกว่าไม่สำเร็จได้ไงวะเนี่ย ฮะบอกว่ามันก็สำเร็จแล้วนี่ เนี่ยที่จริงมันต้องมีอะไร กดข้ามแม่งเลย ที่จริงมันต้องไอ้นี่นะครับ เรียกว่าอะไรอ่ะมันต้อง แล้วมันต้องให้ไปรถไถอ๋อมันให้กูขับรถไถแล้ว <laughs> มันให้กูขับรถไถแล้วเนี่ยอ๋อก็ไปบอก เราต้องขับรถไถไปจอดไว้แถวๆนี้นะครับ โอเค เนี่ยกูเปลี่ยนรถไถทำไมเนี่ยเราก็เอาใช้เครนยกก็ได้น้อง เนี่ยใช้เครนยกก็ได้ เนี่ยใช้เครนยกก็ได้เป็นไรนะ ปล่อยลงเลยนะเอาปล่อยไม่ได้ ให้เป็นสีเขียวนะปั๊บนี่จะยากอะไร จะต๊อกต๊อกทำไมนะ หดกลับหดกลับหดกลับอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้วลูกพี่ เดี๋ยวผมเอาออกจาก ทางนะครับ ออกจากทางนะครับ อ๋อ กูก็ออกแล้วเนี่ยตั้งค่านะ ออกจากทางไง อ๋อ อะไรของพี่แกบเนี่ย มึง บักหรือยังไงเนี่ยลูกพี่ อ๋อ มันก็ reset แล้วเนี่ยโอ้ อ๋อ คือมันบั๊กน้ำหน้าน่าจะบั๊กนะครับ เนี่ยก็ผมก็เลือกแล้วเนี่ย เอาก็แล้วแต่ลูกพี่เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปขับรถไถแล้วนะครับ คือมันเหมือนมันบั๊กอ่ะเหมือนรถเคนบั๊กอ่ะ <laughs> นะครับเอาเปลี่ยนรถไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย เหมือนรถเคนบั๊กครับตอนนี้ครับรถเคนบั๊กนะ อ๋อโอเค รถเข็นบักหรือรถกูบักวะเนี่ย นะครับ ป๊าบโอเคแล้วก็เอานี่กลับคืน ภารกิจต่อไปทำอะไรลูกพี่ เอาดินถมนะครับเอาดินถมเดี๋ยวเราไปขับรถอันนี้เอาดินถมกันเลย ผมอยากรู้ว่ามันบังคับไอ้ฝานหน้ายังไงวะก็ไม่รู้กันวะ กดปุ่มไหนวะ คือไอ้จอยมันบังคับไม่ได้นะครับ อ๋อคือจอยมันบังคับไม่ได้นะทุกคนนะ คือมันบังคับยังไงวะเนี่ย คือมึงบังคับยังไงเนี่ยอะ บังคับไม่ได้นะเฮ้ยนี่ไงนี่อ๋อบังคับตัวนี้เหรอ อ๋อ ก็ไม่บอกอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว มา อ๋อขับยากชิบหายเลยว่ะมันไม่เหมือนภาค3นะครับ <laughs> ขับยากมากครับ มันหลงอ่ะผมหลงทิศอ่ะขับยากจริงๆ อ๋อกูใช้แมคโครดีกว่า <laughs> ใช้แมคโครดีกว่าเนาะมันขับยากว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราใช้เอาแมคโครดีกว่านะครับ โอเคโอเคผมรู้แล้วว่าขับยังไง อ๋อใช้แมคโครดีกว่านะครับ โอ้เหยียบหน่อยลูกพี่คันเร่งอ่ะเหยียบน้อยเหยียบน้อย ถอยมาอีกถอยอีกถอยอีกอ๋อประมาณเอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน ประมาณช่วงนี้น่าจะได้มั้ง เยอะลูกพี่แล้วก็ ตั้งค่านะครับ ปั๊บโอเคเดี๋ยวเราใช้ไมโครดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหันมุมกล้องดีๆก่อนโอเค ปั๊บนี่ใช้ไมโครจกเอาครับนี่ ไมโครดีกว่า รถไถมัน ขับยากครับช้า เราเซียนแมคโครเราต้องขับแมคโครนะครับนี่ ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ปั๊บนี่ชิวๆครับชิวๆนั่งไกวห้างขับเลยครับอ้าวโอ้โหมึงเสร็จเร็วกันไปแล้ว โอ้โหสองตักเสร็จอะไรวะเนี่ย ให้ตายเถอะลูกพี่ โอเค แล้วก็กลับคืนครับเก็บกลับครับ เก็บกลับให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊บ บุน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  ว้าว เนี่ยผานหน้าสามารถยกได้นะครับ เนี่ยปั๊บปั๊บนี่ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะยกไม่ได้นะครับ เหยียบเลยพี่คันเร่งไงเหยียบน้อยเหยียบน้อยโอ้ตายแล้ว พี่แกไม่เหยียบคันเร่งเลยว่ะ โอ้กดหลายปุ่มเกินกูงง ภารกิจต่อไปทำอะไรพี่ ภารกิจต่อไป ให้กูมาทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ ภารกิจต่อไปทำอะไรวะ ตัวเหรียญตัวนี้สามารถกดเพื่อที่จะได้เงินได้นะครับ เดี๋ยวเนี่ยตัวเหรียญตัวเนี้ย กดค้างแล้วกดเนี่ยวงกลมได้เงินด้วย เหมือนเราจะให้เหมือนเขาจะให้ขับรถออกใช่ไหม ไม่ใช่ปะ อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเค จะได้ไปทำอะไรต่อหรอพี่ เดี๋ยวไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเขา mark ให้นะครับ mark ให้ปั๊บ โอเคก็ขับรถไปตรงนู้นเดี๋ยวเราขับรถไปที่บ้านกันเลยนะครับ มันบอกให้ขับรถมาที่บ้านนะไฟเขียวพอดีโอ้กูไม่ไปแล้วไปทางนี้ดีกว่านะครับ ไม่ได้ฝ่าไฟแดง สบายใจนะครับสวัสดีครับนี่คือบ้านของเรานะครับ ใช่ไหมมันบอกมาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อมันบอกมาตรงนี้ครับปั๊บกดไปที่บ้านแล้วคืออะไร อะไรไกลไข่ผ้าไหม หรือเรือใบ หรือลำไย อ๋อสงสัยมันบอกเอารถคันนั้นมา เอาสงสัยมันบอกให้เอารถไอ้นี่มานะครับ รถไอ้เนี่ยรถหน้าตักหลังขุดเนี่ย แต่เราไปขับรถไอ้นั่นไงนะครับ นี่ไงเห็นไหมหลอดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับมุมขวานะครับ มันบอกให้ขับคันนี้มาแต่เราไปขับคันนู้นโอ้ยตายเลย แวบจอดไหนอะพี่จอดไหนอะพี่ เอียกโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ให้กูทำอะไรวะเนี่ย ให้กูทำอะไรวะเนี่ย แล้วให้ทำอะไร <laughs> โอ้งงยิบหายเลย อ๋อเสร็จเรียบร้อยเหรอเสร็จไหมภารกิจอ่ะ มันก็เสร็จแล้วเนี่ย อ๋อกลางคืนเสร็จเรียบร้อยนะ <laughs> จักอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ ได้ตังค์ครับได้ตังค์ ได้ตังค์ครับได้ตังค์ จากพัน แค่นี้ใช่ไหมภารกิจแรก <laughs> มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับว่าจะมีอะไรให้เราทำกันบ้าง อันแรกจะเป็นจ็อบภารกิจหลักนะครับอันที่สองจะเป็น ฝึกขับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทำภารกิจที่มีงานขุดกันดีกว่าเนาะ นี่ไงงานขุดเนี่ยแล้วก็รถปูนนะครับ รถปูนรถส่งของลิ้นพันละ อันนี้ภารกิจนี้ 46,000 อันนี้ 70,000 โอ้โหเอาอันนี้ดีกว่าวะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 59,000 นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในอันนี้มันมีเท่าไหร่นะครับไปที่แมปนะครับ ในรถเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับไหนดูดิ รถปูนมันขายเท่าไหร่ไหนดูดิ รถปูนราคา โอ้ย 130,000แต่เราสามารถเช่าได้นะครับเช่าได้200นะครับเดี๋ยวเราจัดภารกิจนี้มาเลยนะครับภารกิจตัวนี้นะ ภารกิจตัวที่2นะครับเดี๋ยวจัดมาเลยมา ลูกเพ่ ผมลืมไปมีเกม Construction ภาค 2015 ด้วยนะ เดี๋ยวจะโหลดมาเล่นให้ดูนะครับ ภารกิจของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราก็ ขับรถไปได้เลย นะครับไป โอ้ขับตามนี่ไปเลยขับตาม GPS ไปเลย ไปลูกพี่แน่ไม่ผ่าด้วยนะไฟแดง ไม่ได้นะรอแต่ไฟแดงอย่างเดียวเนี่ย ปึ๊บเอียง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 โอเค เร็วหน่อยลูกพี่ไฟแดงโอ้ตายแล้ว อ๋อไป ผมนี่ออกตัวแบบล้อยกเลยอะ ล้อลอยนะครับออกตัวแต่ละทีนะครับ ไหนอะภารกิจเราอยู่ไหนอะอ๋อนี่หรือเปล่าวะ ภารกิจกูอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าน่าจะอันนี้มั้ง ใช่ไหม ใช่ไหมลูกพี่โอ้ยตายแล้วขับเลย อ๋อนี่ไงครับงานขุดนะครับงานขุด โอเคเดี๋ยวเราจะไปขุดตรงนี้กันนะครับ มารถตอนนี้แมคโครยังไม่มีลูกพี่ตอนนี้แมคโครยังไม่มีเดี๋ยวเปลี่ยนมองก่อนวะ ตอนนี้แมคโครยังไม่มีลูกพี่เดี๋ยวเอาหน้าตักหลังขุดไปก่อนแล้วกันนะอย่าน้อยใจนะลูกพี่นะเดี๋ยวผมมีแมคโคร เดี๋ยวผมรอคันใหญ่มาให้เลยลูกพี่ ถอยไปอีกมันจะไม่ถึง โอเค ปั๊บ โอเคนะครับปึ๊บนี่เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเดี๋ยวลูกพี่ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บนี่ ใกล้เกินใกล้กัน ไม่เอ้ยเสียงใครมาไอแถวๆนี้วะเนี่ย อ๋อ ปั๊บโอเคขุดไปเลย เทไปเลยแล้วกันนะครับ คือสบายสบายครับขุดแบบสบายสบายเลยนะครับ ดูแบบยาวๆไปเลยทุกคนนะ ดูแบบยาวๆไปเลย อย่างนั้นแหละปึ๊บอันนี้คือผมขับแมคโครเซียนแล้วนะครับ ก็เลย ไอ้นี่ ก็เลย ขับง่ายหน่อยนะครับ <laughs> คนที่แบบเริ่มเล่นแล้วก็ขับยังไม่เป็นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวนะครับ มันขับยากมากนะแมคโครเนี่ย ต้องเรียนรู้นานนะครับ เรียนรู้หลายหลายชั่วโมงครับถึงจะคล่องนะ อันนี้เราคล่องแล้วก็ดีไปนะครับ ป้า ป้าโอเค ปึ๊บนี่อย่างนั้นแหละเทไปลูกเพ่ ดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆนะครับพาดูใกล้ๆเลย ปึ๊บนี่ขุดแบบใกล้ๆเลยครับดูแบบใกล้ๆเดี๋ยวชิวๆนะครับเอาดูมองนี้ เมื่อกี้มันสูงเกิน ปึ๊บ โอเคอย่างงี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ปึ๊บดึงเข้ามาอุ้ยดินแข็งอยู่นะ แต่ว่าจะว่าไปเนี่ยแต่ฟันไมโครเรานี่ก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่สักเท่าไหร่เนาะ <laughs> ไม่ค่อยจะ แหลมนะครับมันทู่มากนะครับ ทู่มากเกินไปอะ ว้าวเอ้ยโดนบ้านเขาอีกโอ้ยเดี๋ยวบ้านเขาพังอีกเดี๋ยวเสียมากกว่าได้อีกนะเนี่ย เขาจ้าง 70,000 แต่เสียให้บ้านเขาเป็นแสนเนี่ยไม่ไหวนะ ภารกิจจะเสร็จแล้ว โอ้ยเสียงนี่สมจริงมากเลยครับ เสร็จเถอะลูกพี่เสร็จเถอะเสร็จยังวะใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว เดี๋ยวพาไปขุดโคกหนองนาครับในเกมนี่แหละ <laughs> ขุดล่อโคกหนองนาไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมีภาค 2015 ลงด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวติด ลูกพี่ติดเดี๋ยว พี่ติด <laughs> ไม่ได้ โอ้โห โอ้ขุดยากมากเลย ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขยับรถก่อนแล้วกันเนาะ ขยับมาเดินหน้ามาสักนิดนึง บึ้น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 โอเคประมาณนี้แหละ โอเค เล่นเกมนี้แล้ว ทำไมมันเป็นเส้นวะเล่นเกมนี้ ปั๊บ ปั๊บโอเค ขุดยากมากเลยลูกพี่ ขุดยากมากเลยลูกพี่โอ้ลูกพี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารถออกจากพื้นที่ก่อนแล้วกันนะภาพนี่โคตรสวยอะ ดินอย่างเหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอารถออกจากพื้นที่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ <coughs> ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาลุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ นะคลิปหน้าจะเป็น เดี๋ยวลุยมาลาดปูนนะครับเดี๋ยวไปพาไปเช่ารถปูนแล้วก็มาลาดนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ <laughs> คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ